สวัสดีครับนักเรียน ทีนี้นะครับโปรแกรม Scratch เนี่ยบางทีมันอาจจะมีตัวละครที่นักเรียนอยากได้ แต่ มันไม่มีนะครับ แต่ Scratch เนี่ยมันไม่มีทั้งตัวละครและพื้นหลังเลย บางทีมันไม่มี ตัวหรือพื้นหลังที่เราต้องการ เราสามารถทำยังไง ขั้นตอนนะครับ เราสามารถหาได้จาก Google เลยนะครับให้นักเรียนเข้า Google นะครับ และลองหาดูนะครับ อย่างเช่นคุณต้องการตัวละครมดอาจต้องการเป็นมดแบบตัวการ์ตูนนะครับ ทีนี้นะครับเราจะต้องหาที่มันเป็นนามสกุล PNG นะครับ เพราะมันจะไม่มีพื้นหลังนะครับ โดยตัวละครพวกนี้นะครับ รูปภาพพวกนี้นักเรียนจะต้องเลือกดูดีๆนะครับ ว่ามันเป็นพื้นหลังจริง หรือพื้นหลังปลอมนะครับ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือมันนะครับ ในการค้นหารูปภาพได้นะครับ กดมาที่เครื่องมือ สีและภาพโปร่งใสนะครับ จะเป็นการหารูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังนะครับ นักเรียนควรใช้ Google ในการหานะครับ เพราะว่ามันจะมีเครื่องมือตรงนี้ เครื่องมือภาพโปร่งใสนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะได้หารูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังง่ายๆนะครับ เช่นคุณต้องการตัวละครมดตัวนี้ ครูก็มาเซฟในดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วครูก็เซฟ เพราะฉะนั้นครูต้องการหาพื้นหลัง เป็น พื้นหลังป่าการ์ตูนนะครับ เช่นคุณต้องการภาพนี้ครูกดคลิกขวาเซฟได้เลยนะครับ วิธีการเซฟนะครับเป็นคลิกขวา Save Image As นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ บันทึกเป็นนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราได้รูปภาพแล้วทำยังไง ถ้าเราได้รูปภาพแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่โปรแกรม Scratch นะครับ และมาที่ตัวละคร เลือกด้านบนสุดก็คือ Upload Sprite นะครับ พอเรากดมาแล้วเราก็ลองหาตัวละครที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับว่าเราจะได้ตัวละครมาแล้วนะครับ เราก็ลองปรับขนาดดูถ้ามันใหญ่เกินนะครับ ถ้าพื้นหลังนะ พื้นหลังเราแค่มาที่พื้นหลังและเลือกอัปโหลดฉากหลังนะครับ เมื่อกี้ครูเซฟไปเป็นไร อ๋อ ขออภัยครับนักเรียน ทีนี้ครับถ้าเป็นพวก รูปภาพนะครับ ครูแนะนำให้หาที่มันเป็น นามสกุล PNG หรือนามสกุล JPG เท่านั้นนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นนามสกุลอื่นเนี่ยมันไม่สามารถอัปโหลดได้นะครับ ลองเซฟใหม่ อันนี้นามสกุล JPG นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ จะต้องเป็น JPG หรือ PNG เท่านั้นนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาก พื้นหลังมันไม่เต็มทำยังไง ถ้าพื้นหลังไม่เต็มเราก็ลองมาที่ฉากหลัง แล้วก็เลือกเครื่องมือตัวนี้ดู แล้วก็ วงครอบให้หมดเลยนะครับ แล้วลองขยายใหญ่ดูนะครับ ขยายใหญ่แบบนี้ เราก็ลองปรับดูนะครับว่าเราเนี่ยอยากให้ได้พื้นหลังอยู่ประมาณไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะได้พื้นหลังตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีนะครับ เพิ่มตัวละครที่มันไม่มีในโปรแกรม Scratch นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ ในหมวดของเคลื่อนไหว ควบคุม ตรวจจับ และตัวดำเนินการนะครับ โดยบล็อกเคลื่อนไหวนะครับ โดยบล็อกเพิ่มเติมที่ครูจะบอกนะครับ ก็จะเป็นของในส่วนของบล็อกเหินนะครับ บล็อกเหินคืออะไรนะครับ บล็อกเหินจะมีหน้าที่คล้ายๆกับบล็อกเคลื่อนที่นะครับ มีหน้าที่คล้ายๆกับบล็อกเคลื่อนที่เลยนะครับ เพื่อจะให้ตัวละครของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ โดยความเร็วความช้าของการเคลื่อนที่จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูนะครับ จะให้ตัวละครนะครับ เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งไหนดีตำแหน่ง 194 นะครับ ถึง 149 194 149 นะครับ โดยจุดเริ่มต้นครับครูจะให้เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ ครูจะเอาคำสั่งไปที่มาก่อนทีนี้ครับ เมื่อเรากดธงเขียวใช่ไหมครับ มันจะเริ่มต้นจากบล็อกคำสั่งไปที่ x y นะครับ และจะมาต่อที่บล็อกคำสั่งเหิน 1 วินาทีไปยัง x 194 และ y 149 นะครับ เมื่อเรากดธงเขียวแล้วใช่ไหมครับ จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาคำนวณนะครับว่าจะต้องเดินกี่ก้าวใช้ความเร็วในการเดินเท่าไหร่ และจะต้องหันหน้าไปทิศทางไหน เพื่อให้ตัวละครเนี่ยมันไปยังมุมที่เราต้องการนะครับ โดยคำสั่งเหินนี้นะครับ จะช่วยให้เรานะครับง่ายขึ้นต่อการทำแอนิเมชันนะครับ หากเราต้องการให้บล็อกตัวละครเนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าลงครับ เราแค่เปลี่ยนระยะเวลานะครับ เมื่อกี้1วินะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น5วิ เห็นไหมครับว่าตัวละครเนี่ยมันก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับลองเปลี่ยนตำแหน่งดูนี่คุณลองเปลี่ยนตำแหน่งนะครับนะครับ ตัวละครมันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่นะครับถ้าช้าไปก็ลองปรับลดลงมาหน่อยให้มันเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้บล็อกเหินเนี่ยทำให้เรานะครับทำงานง่ายขึ้นนะครับเหมาะกับการทำแอนิเมชันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา จะเป็นบล็อกในส่วนของ ตัวควบคุมนะครับ ก็คือบล็อกถ้าแล้วนะครับ ถ้าแล้วกับถ้าแล้วมิฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของถ้าแล้วก่อนนะครับ ถ้าแล้วนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเงื่อนไขที่เรากำหนดให้มันเนี่ยเป็นจริงนะครับ มันจะทำงานนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับ จะใช้บล็อกคำสั่งไหน บล็อกคำสั่งเงื่อนไขนะครับ จะเป็นบล็อกคำสั่งหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลองหาดูในหมวดหมู่แต่ละหมวดหมู่เลยนะครับ ว่าบล็อกไหนบ้างที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ จะนั่นคือคำสั่งนะครับ ครูลองใช้เป็นบล็อกตัวนี้นะครับ แตะ โดยบล็อกแตะนะครับ จะเป็นบล็อกทำให้เนี่ยแตะตัวเมาส์ของเรา แตะที่ขอบหรือแม้กระทั่งแตะที่ตัวละครได้นะครับ ครูมีละกันประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ครูจะให้ตัวละครนะครับ มันเดินก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ ขอเซตก่อน ทีนะครับ ตัวละครเดินชนหมีนะครับ ตัวละครแตะหรือสัมผัสกับหมีนะครับ เมื่อมันสัมผัสเสร็จครูจะให้มันพูดนะครับ ถ้าตัวละครเนี่ยมันโดนมันสัมผัสกับหมีนะครับ ตัวละครจะพูดว่าสวัสดีหมี แต่ถ้าตัวละครแมวเนี่ยมันยังไม่ไปสัมผัสกับตัวละครหมี มันจะไม่พูดอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองเริ่มใหม่ ปรับเป็น2วินะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ระหว่างที่มันยังไม่โดนเนี่ยมันจะไม่พูด พอโดนปุ๊บ มันจะพูดทันทีนะครับ แล้วคำสั่ง ถ้าแล้วมิฉะนั้นกับถ้าแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไง โดยคำสั่งถ้าแล้วมิฉะนั้นนะครับ จะมีในส่วนของ เท็จมาด้วยนะครับ ก็คือไอ้ตรงถ้าแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นจริงนะครับ แต่ มิฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันเป็นเท็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างโดยใช้เป็นตัวเลขแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆดี สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง อันนี้ ครูจะมีเงื่อนไขให้มัน จริง แต่ถ้ามันเป็นเท็จ มันจะตอบว่า ไม่จริงนะครับ ประมาณนี้ ทีนะครับ ถ้าครูกำหนดเงื่อนไขมาว่า ถ้า 60 มากกว่า 50 60 เนี่ยมากกว่า 50 มันเป็นจริงถูกไหมครับ เมื่อเรากดเริ่มเนี่ย ตัวละครจะพูดทันทีว่ามันเป็นจริงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้า 60 มากกว่า 50 มันเป็นจริงนะครับ แต่ ถ้าครูลองเปลี่ยนเป็น 30 มากกว่า 50 เนี่ย นักเรียนคิดว่า 30 เนี่ยมันมีค่ามากกว่า 50 หรือเปล่าครับ ถ้า 30 เนี่ยมีค่ามากกว่า 50 จริงนะครับ มันจะพูดว่าเป็นจริง แต่ถ้า 30 เนี่ย มันมีค่า น้อยกว่า 50 นะครับ มันจะเป็นเท็จนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราใช้เครื่องหมายมากกว่า 30 มากกว่า 50 เป็นจริงหรือไม่นะครับ มันไม่เป็นจริงนะครับ 30 มีค่าน้อยกว่า 50 นะครับ ดังนั้นมันจะไปเข้าสู่เงื่อนไขของเท็จ มันจะพูดว่าไม่จริงนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ มันจะมีอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือและ หรือ ไม่นะครับ และหรือไม่เนี่ยมันเป็นเหมือนตรรกศาสตร์ของคณิตที่นักเรียนน่าจะเคยเรียนแล้วนะครับ และคืออะไรนะครับ และคืออะไร และคือ ถ้าเงื่อนไขเนี่ย 60 มากกว่า 50 และ 70 มากกว่า 50 เป็นจริงนะครับ มันจะเข้าสู่เงื่อนไขจริงทันทีนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับ และ 60 มากกว่า 50 และ 70 มากกว่า 50 ถ้ามันเป็นจริงทั้งคู่ มันจะเข้าสู่เงื่อนไขจริงนะครับลองดูผลลัพธ์ จริง แต่ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นเท็จ นะครับ มันจะเข้าสู่เงื่อนไข ไม่จริงทันทีนะครับ 60 มากกว่า 50 อันนี้เป็นจริงและ แต่ 30 มากกว่า 50 อันนี้เป็นเท็จนะครับ กลายเป็นว่า 60 มากกว่า 50 และ 30 มากกว่า 50 นะครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นจริง แต่ฝั่งด้านขวาเนี่ยเป็นเท็จ ดังนั้นมันจะเข้าสู่เงื่อนไขไม่เป็นจริงนะครับ เห็นไหมครับ แต่เรามาเปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นหรือ นะครับคำสั่งหรือเนี่ย ถ้าจริงหรือจริงนะครับ จริงหรือจริง จะเข้าสู่เงื่อนไข เป็นจริงนะครับ 60 มากกว่า 50 หรือ 70 มากกว่า 50 เนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเป็นจริงทั้งคู่นะครับ มันจะเข้าสู่เงื่อนไขจริง แบบนี้นะครับ แต่ถ้า 60 มากกว่า 50 หรือ 30 มากกว่า 50 นะครับ โดย 60 มากกว่า 50 เนี่ยมันเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ แต่ 30 มากกว่า 50 เนี่ยมันเป็นเท็จ นักเรียนคิดว่า 60 มากกว่า 50 หรือ 30 มากกว่า 50 มันจะเข้าสู่เงื่อนไขจริงหรือไม่จริงครับ ครูให้เวลานักเรียนคิดประมาณ 10 วินาทีนะครับ หมดเวลานะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่า 60 มากกว่า 50 หรือ 30 มากกว่า 50 มันจะเข้าเงื่อนไขจริงหรือไม่จริง นะครับ มันจะเข้าสู่เงื่อนไขจริงนะครับ เพราะว่า 60 มากกว่า 50 หรือ 30 มากกว่า 50 เนี่ย ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นจริงนะครับ มันจะเข้าสู่เงื่อนไขจริงทันที แต่ถ้า ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเท็จทั้งคู่ นะครับ มันจะ ตกไปอยู่ในเงื่อนไขไม่จริงทันทีนะครับ นะครับ แบบนี้ จริงหรือจริงจะเข้าสู่เงื่อนไขจริง จริงหรือเท็จจะเข้าสู่เงื่อนไขจริง เท็จหรือเท็จจะเข้าสู่เงื่อนไขไม่จริงนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็น ในบล็อกคำสั่งส่วนของคำว่าไม่นะครับ ไอ้ตรงไม่นะครับ มันจะเป็นตรงกันข้ามกับความเป็นจริงนะครับ ถ้าครูใส่เป็นถ้า 30 มากกว่า 50 เนี่ยนะครับ ถ้า 30 มากกว่า 50 เนี่ย มันคือเท็จนะครับ แต่ พอครูนะครับ ให้มันอยู่ในคำสั่งไม่เนี่ย จากเท็จเนี่ย มันจะตรงกันข้ามทันทีนะครับ มันจะกลายเป็นจริงนะครับลองดูผลลัพธ์กัน จริงนะครับ แต่ถ้าครูเปลี่ยนเป็น 60 มากกว่า 50 แบบนี้มันเป็นจริงนะครับ พอมันอยู่ในเงื่อนไขของไม่เนี่ย มันจะไม่เป็นจริงทันทีนะครับ มันจะถูกสลับความเป็นจริงกันนะครับ ไม่จริง ดังนั้นในคำสั่งไม่เนี่ย ถ้านักเรียนจะใช้นะครับ นักเรียนจะต้อง คำนวณและคิดดีๆนะครับ ว่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยมันสับสนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ นักเรียนก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยสับสนนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา ที่ครูจะให้รู้จักก็จะเป็นส่วนของ การเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของตัวละครนะครับ การเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับ โดยการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับ มันจะมี ค่อยๆเปลี่ยนทีละ25 และ เปลี่ยนเป็นศูนย์เลยทันทีนะครับ มันจะมีค่อยๆเปลี่ยนกับเปลี่ยนเลยนะครับ ทีนี้นะครับครูจะให้เราดูค่อยๆเปลี่ยนละกันนะครับ เพราะอันนี้ยังไงมันก็เป็นค่าแหละ ตั้งค่าเป็นตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ อันนี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ทีนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ ว่ามีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์สี ตาปลา หมุนวน แยกพิกเซล โมเสก ความสว่าง ล่องหนนะครับ เราลองมาดูเอฟเฟกต์กันนะครับครูจะลองใช้เป็นเอฟเฟกต์ล่องหนนะครับครูจะให้มันล่องหนทีละ10นะครับล่องหนทีละ10 เมื่อล่องหนปุ๊บครูกดไปเลยกดเริ่ม เห็นไหมครับว่าตัวละครเนี่ยมันจะล่องหนนะครับ แต่ มัน ไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ มันจะ จางไปแค่นิดเดียวนะครับ แค่10ถ้าคุณลองเปลี่ยนเป็น70ล่ะ เห็นไหมครับว่าตัวละครเนี่ย มันจางเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันค่อยๆจางไปเรื่อยๆล่ะ เราควรทำยังไงดี เราก็ควรเอาคำสั่งเนี่ยวนซ้ำเข้ามาใส่นะครับ แบบนี้ครับตัวละครมันจะค่อยๆจางนะครับ ถ้ามันจางเร็วไปครับ เราลองเอาคำสั่งรอมาใส่ให้มันดูนะครับ สัก 0.5 วิแล้วกัน นะครับ ตัวละครมันจะค่อยๆจางนะครับ ถ้ามันช้าไปก็ลองเปลี่ยนคำสั่งรอดูนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าหากนักเรียนเนี่ยใช้คำสั่งเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วนะครับ ครูแนะนำว่าให้นักเรียน ควรเอาคำสั่ง ล้างเอฟเฟกต์เนี่ย มาต่อด้านล่างธงเขียวทุกครั้งนะครับ เพราะบางทีเผื่อโปรแกรมมันบั๊กนะครับ จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันไม่เห็นเลยนะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เราจะใช้เอฟเฟกต์เนี่ย เราจะต้องเอาล้างเอฟเฟกต์มาต่อข้างล่างธงเขียวนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตค่าของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ให้กลับมา เริ่มต้นใหม่นะครับ ให้กลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงค่าเนี่ย เราควร นะครับทำให้ค่ามันเนี่ยกลับมาเป็นค่าเดิมทุกครั้งที่เรากดธงเขียวนะครับ ทีนี้นะครับ ครูมีงานหนึ่งงานให้นักเรียนทำนะครับ ก็คืองานสุภาษิตนะครับ ให้นักเรียนนะครับ หาสุภาษิตที่ตัวเองสนใจมา1สุภาษิตนะครับ และ เอามาทำเป็นแอนิเมชันนะครับเอามาทำเป็นแอนิเมชันนะครับ พร้อมส่งงานเลยนะครับ